กระสือออกหากินยามค่ำคืน ในท้องทุ่งนาที่มีแต่โลหิต
ตำนานกระสือแห่งทุ่งนาสีเลือด โปรดฟังให้ดี เพราะบางครั้งความหวาดระแวงก็ทำให้เรามองไม่เห็นความจริงที่น่ากลัวกว่า หมู่บ้านหนองน้ำแดง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่โอบล้อมไปด้วยทุ่งนาเขียวขจีและความสงบ แต่ในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา ความสงบนั้นถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว และเสียงลือเสียงเล่าอ้างถึง ผีกระสือที่กำลังออกอาละวาด เรื่องเริ่มต้นจากไก่และสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านที่ถูกกินเครื่องในอย่างแปลกประหลาด ชาวบ้านพบเพียงร่องรอยการฉีกขาดที่บริเวณท้อง และรอยไหม้เกรียมบนหญ้าในยามเช้า ทุกคนรู้ดีว่านี่คือฝีมือของกระสือที่บินออกหากินในยามวิกาล ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มหวาดระแวง ไม่มีใครกล้าออกนอกบ้านหลังตะวันตกดิน และความหวาดระแวงนั้นก็พุ่งเป้าไปที่ยายนวล หญิงชราผู้เงียบขรึมที่อาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ยายนวลเป็นคนเก็บตัว ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมีรอยสักยันต์โบราณเต็มตัว ชาวบ้านเชื่อว่า รอยสักนั้นคือคาถาอาคมที่ผูกมัดวิญญาณกระสือไว้ในร่างของเธอ นายแก้วหัวหน้าหมู่บ้านพยายามห้ามปรามไม่ให้ชาวบ้านทำอะไรที่รุนแรง แต่ความกลัวนั้นอยู่เหนือเหตุผล คืนหนึ่ง นายดำ ชายฉกรรจ์ผู้สูญเสียไก่ไปเกือบทั้งเล้า ตัดสินใจรวมกลุ่มกับชาวบ้านอีก สามสี่ คน พวกเขาถือตะเกียงและไม้ไผ่เหลาแหลม มุ่งหน้าไปที่บ้านของยายนวล พวกเขาแอบซุ่มอยู่รอบๆกระท่อมไม้ไผ่ของยายนวล รอคอยให้ถึงเวลาตีสอง ซึ่งเป็นเวลาที่เชื่อกันว่ากระสือจะออกจากร่าง และเมื่อนาฬิกาบอกเวลาตีสอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงไอแผ่วเบามาจากในกระท่อม ตามมาด้วยเสียงขยับตัวอย่างช้าๆ แล้วทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นดวงไฟสีเขียวลอยขึ้นมาจากใต้ถุนกระท่อม ดวงไฟนั้นค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แล้วลอยออกไปยังทุ่งนาที่มืดมิด นั่นแหละ มันออกมาแล้ว ผีกระสือ นายดำตะโกนเสียงหลง ทุกคนพุ่งเข้าใส่ดวงไฟสีเขียวนั้นอย่างบ้าคลั่ง พวกเขาใช้ไม้ใบเหลาแหลม ฟาดฟัน และแทงเข้าใส่ดวงไฟนั้นอย่างไม่ยั้งคิด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นมา มันไม่ใช่เสียงของผี แต่เป็นเสียงที่บาดลึก และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เมื่อดวงไฟสีเขียวถูกทำลาย มันก็ตกลงสู่พื้นดิน และดับลง ทุกคนรู้สึกโล่งใจที่สามารถกำจัดผีกระสือได้ นายแก้วหัวหน้าหมู่บ้านที่ตามมาสมทบ รีบเข้าไปที่กระท่อมของยายนวล และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องทรุดตัวลงคุกเข่า ในกระท่อมที่มืดมิด ยายนวลนอนอยู่บนเตียงไม้ไผ่ แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ หัวของยายนวลหายไป ที่คอของเธอมีรอยฉีกขาดอย่างรุนแรง และมีรอยเลือดสดๆไหลซึมออกมา ไม่ ไม่ใช่กระสือ นายแก้วพูดเสียงสั่น แต่นี่คือเหยื่อ ชาวบ้านตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น พวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้ายายนวลไม่ใช่กระสือ แล้วดวงไฟสีเขียวที่พวกเขาทำลายคืออะไร นายแก้วเดินเข้าไปใกล้รอยเลือด และพบว่าที่คอของยายนวลมีสร้อยคอเก่าๆเส้นหนึ่ง สร้อยคอนั้นมีจี้รูปหัวใจที่เปิดออกได้ ในจี้มีรูปถ่ายเก่าๆของลูกสาวยายนวล ลูกสาวที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน นายแก้วจำได้ว่า ลูกสาวของยายนวลเคยถูกทรมานและฆ่าตายโดยนายดำและพวกพ้องที่เข้าใจผิดว่าเธอเป็นผีกระสือ ความจริงที่น่ากลัวกว่าผีกระสือก็ถูกเปิดเผยในที่สุด ผีกระสือไม่ใช่ยายนวลแต่เป็นวิญญาณลูกสาวของเธอที่กลับมาเพื่อแก้แค้น และสิ่งที่ชาวบ้านเห็นเป็นดวงไฟสีเขียวนั้นอาจเป็นเพียงความหวาดระแวงที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเขาทำลายสิ่งที่พวกเขากลัว โดยที่ไม่รู้ว่าพวกเขากำลังทำลายความหวังสุดท้ายของยายนวล ชาวบ้านที่สังหารดวงไฟสีเขียวนั้นก็ต่างได้รับคำสาปแห่งความหวาดระแวง พวกเขาไม่สามารถนอนหลับได้เลย ทุกคืน พวกเขาจะได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังมาจากทุ่งนา เสียงกรีดร้องของลูกสาวยายนวลที่ยังคงตามล่าพวกเขา ข้อคิดสุดท้ายคือ บางครั้ง ความเชื่อและความหวาดระแวงของมนุษย์ ก็อันตรายยิ่งกว่าผีสางใดๆ และตำนานกระสือแห่งทุ่งนาสีเลือด ก็เป็นเรื่องราวที่เตือนใจทุกคนว่า ความยุติธรรมจะถูกทวงคืน แม้จะต้องใช้ความมืดมิดเข้ามาช่วยก็ตาม